ตรงนี้คือ วัดธาตุดอกแก้วนะครับ วัดธาตุดอกแก้ว บ้านธาตุดอกแก้ว เมืองอาดสะพอน แขวงสะหวันนะเขตนะครับ ก็จะมีต้นตาลแต่ต้นตาลไม่ได้สูงมาก ก็แสดงว่าบ้านนี้เป็นบ้านใหม่นะ ถ้าเป็นบ้านผักขะหย่าเนี่ยจะสูงกว่านี้นะโอ้แต่ตรงนู้นก็สูงอยู่นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นธาตุดอกแก้วนะครับ คืออาสพรเนี่ยเป็นดินแดนผู้ไทย แต่ว่าก็มีโซ่ปะปนนะครับ ไทโซ่ แต่ถ้าเป็นแบบเมืองอุทุมพรหรือว่าเซโนนั้นคือดูแล้วน่าจะเป็นไทโซ่ล้วนๆนะครับ แต่ว่าก็ถูกกลืนเป็นลาวหมดแล้ว จะบอกว่าหลายๆหมู่บ้านก็ไม่ใช่โซ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ฟังจากสำเนียง แล้วก็ อะไรนะ <laughs> สีผิวก็ อารมณ์นั้นนะครับ อันนี้พูดแบบไม่ได้บอกว่าไปพูดแบบในเชิงเหยียดนะครับ เพราะผมเองเนี่ยก็ ถ้าเอาสีผิว ก็มีเชื้อโซ่ปนแน่นอนนะครับ แม่ผมนี่ดำเลยน้าชายนี่ดำนะ น้าสาวนี่ดำทุกคนนะครับ แต่มารุ่นผมนี่มีน้องชายคนเล็กคนเดียวที่ได้แม่นะฮะดำ คนนอกนั้น จะผิวเหลืองนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ผู้ไทยนะครับ ผู้ไทยที่อยู่ในเขต savannakhet เนี่ยนะครับ ผมได้เอกสารล่าสุด ผมคิดว่า น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับ คือผู้ไทย รุ่นใหม่เนาะเขาพยายาม เขียนประวัติตัวเองก็ บางครั้งนี่ก็มันเขียนในด้วยจิตสำนึกของความเป็นคนในประเทศไทยในปัจจุบัน ดังนั้นบางทีการเขียนก็ไม่อยากจะ ให้พวกผู้ไทยนี่เป็นลาว <laughs> เกี่ยวพันกับลาวอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เหมือนกับไทยพวนนะอารมณ์นั้นประมาณนั้นนะฮะนี่เพิ่งกำลังเมื่อวานในเพิ่งจะเริ่มอันนี้ทำนี่แล้วนะครับ ร้านค้า น่าจะเป็นของไอ้น้องเวียดนะครับแถวๆนี้นะ เอาต่อครับ คือเหมือนกับไปเขียนเรื่องราวของไทยดำก็จะไม่อยากจะพูดถึงลาวสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ประมาณอย่างนั้นนะ แต่จากเอกสารล่าสุดที่ผมได้นี่คือ ไม่ใช่แล้วล่ะครับ คือก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่ savannakhet นี่นะครับเขาอพยพมาอยู่เวียงจันทร์ก่อนนะครับ ในช่วงเวลาหนึ่งเลยล่ะนะครับ ก่อนที่จะอพยพมาอยู่ทางใต้ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะทำคลิปเกี่ยวกับผู้ไทยแบบชัดๆหน่อยนะครับตอนนี้ไม่มีอารมณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะโอ้เมื่อกี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวจะไปกินกาแฟบ้านผักขะหย่าข้างหน้านี่แหละครับ วันนี้มีฝนปรอยๆนะครับ ถนนสายนี้ถ้าตกหนักนี่ก็โอ้ลำบากแล้วครับ เขาไม่บอกชื่อห้วยนะครับแต่ห้วยนี้ห้วยใหญ่นะฮะน้ำไหลเยอะลาวน้อยวิ่งผ่านไปไหนไม่รู้ห้วยบรรยากาศยามเช้านะครับ 7 โมงเช้านะฮะต่อนะครับ ข้างหน้านี่นะครับบ้านผักขะหย่าการอพยพลงใต้ของชาวผู้ไทยก็มาอยู่ในเขตบ้านเมืองของข่านะครับ หรือว่าพวกชนเผ่าตระกูลเขมรมอญนั่นแหละครับพวกบรูมังกองนะฮะแต่คนลาวจะเรียกโซ่นะครับไทโซ่หรือข่าก็ได้นะครับแต่หลังๆข่านี่ก็คือไม่อยากจะเรียกแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนื่องจากพวกผู้ไทยเนี่ยน่าจะสนิทชิดเชื้อกับทางเจ้ามหาชีวิตนะดูแล้วก็ดังนั้นก็มาตั้งบ้านตั้งเมืองก็เลยเป็นเมืองนะครับเป็นเมืองของพวกผู้ไทยแต่ก่อนมันไม่ใช่เมืองนะครับพวกชนเผ่าเนี่ยไม่มีคณะปกครองเมืองว่าอย่างนั้นนะครับพออพยพมาก็ตั้งบ้านตั้งเมืองสร้างบ้านสร้างเมืองไม่ว่าจะเป็นเมืองวังเมืองอ่างคำเมืองเซโปนเมืองกระตากกระป้องนะฮะนายมอันนี้คือเอกสารเขาเอ่ยมานะครับล้วนแล้วแต่เป็นเมืองผู้ไทยนะครับนะคำอ้อคอเขียวเนี่ยตรงแถวๆอาสพรเนี่ยก็เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะครับมีคำว่ามีคณะปกครองก็ต้องมีเจ้าเมืองราชวงศ์อะไรอย่างพวกประมาณอย่างนี้นะองค์การสี่นะ <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นชนเผ่าบรู หรือไทโซ่นี่ก็มาอยู่ under ผู้ไทยนะครับ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกลืนเป็นผู้ไทยในสมัยหลังนะครับ คือพูดง่ายๆคือรุ่นลูกรุ่นหลานก็ไม่เป็นโซ่แล้วอะไรเงี้ยหัด พูดภาษาผู้ไทยนะครับ เข้ามาอยู่ในเมืองของพวกผู้ไทยเนาะ ผู้ไทยก็เลยเยอะขึ้นนั่นแหละครับ <laughs> บางทีก็เห็นแบบว่า สีผิวแบบ คล้ำๆอย่างเงี้ยนะครับก็หันมาพูดผู้ไทยนะครับ ก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้ไทยเงี้ย นะฮะ บางทีก็จะมีคนเวียดมาปนอะไรอย่างงี้ก็ขาวจั๊วะเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ประมาณอย่างนั้นนะครับสำเนียงก็เพี้ยนไปตั้งแต่ แตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่ที่เกิดการผสมผสานนะครับ พื้นที่ไหนที่ พวกโซ่แข็งๆหน่อยนะครับบลูแข็งๆหน่อยก็จะอาจจะเป็นสำเนียงแบบนึง ไปปนกับพวกเวียดเยอะๆหน่อยก็จะสำเนียงแบบนึงนะครับ บริเวณผักขยานี่นะครับบริเวณนี้ วัวควายวัดเนี่ยต้นตาลสูงมากเลย วัดผักขยานะครับ การที่พวกผู้ไทยอพยพลงใต้มาอยู่ที่แถบเวียงจันทน์เนาะก็ ถิ่นที่เก่าพวกผู้ไทยก็คือพวกผู้ไตนี่แหละครับ วัดผักขยา ผู้ไตก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะผมพูดบ่อยนะครับ ไอ้พวกนักวิชาการผู้ไทยที่ประเทศไทยบางทีก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ มันแปลว่าพวกนับถือผีครับ นะฮะพวกผีนะครับผู้ไตนะผู้ลาวคือพวกนับถือพุทธนะครับมีอยู่แค่นี้แหละครับ ใครไม่เชื่อก็ลองไปทางแขวงหัวพันได้ครับ มีอยู่หลายบ้านเลยผมไปเจอเอ๊ะทำไมสำเนียงการพูดเหมือนไทยดำพอถามว่าไทยดำหรือเปล่าไม่ใช่ เขาจะบอกเขาเป็นลาวนะครับ เขาก็จะบอกว่าบ้านไทยดำบ้านโน้นน่ะ นับถือผี พวกไทยดำของแท้ก็คือพวกนับถือผีในความหมายของคนแขวงหัวพันนะครับ เหมือนกันพวกไทยแดงเนี่ยก็ คือพวกนับถือผีนะครับศาสนาผีนะครับ คนกลุ่มนี้เขาจะเรียกตัวเองว่าผู้ไตด้วยนะครับ ก็คือพวกนับถือผีนะฮะบางหมู่บ้านจึงมีทั้งผู้ไตและผู้ลาวนะครับลุงร้านขายคกโอ้เนี่ยลุงร้านเพิ่นเคยแล้วมาถ่ายอีเบะเพิ่นอยู่เนี่ย เพิ่นปั้นหม้อนะครับปั้นคกนะ ซื้อไปฝากน้องอนงสักอันเดี๋ยวมาขามาก่อน นี่เฮือนแบบ ยังมีก้อนหินก้อนเส้าอยู่นะวางนี่นะครับ เฮือนเนี่ยเห็นไหม เฮือนงามงามอยู่เลยครับเฮือนเก่าๆผู้ไทยเก่าๆ ดังนั้นพอมาอยู่เขตล้านช้างก็สำเนียงไทยใต้ก็ตอเต่าไม่มีแล้วครับ เป็นผู้ไทยนะครับ เรียกพวกผู้ไทย ถ้าหันมานับถือศาสนาพุทธก็กลายเป็นผู้ลาวนะครับ ดังนั้นถ้าผู้เข้าใจว่ากลุ่มทางนี้น่าจะอพยพมาอยู่เวียงจันทน์ก่อนมาอยู่เวียงจันทน์น่าจะเป็นอพยพมาจากทาง โอ้นี่ไงร้านกาแฟนะครับ โอ้ป่าน้อย มาบ้านผักขะหญ้าเนาะนี่
เนาะ
เมื่ออันอยู่ผักขะหญ้าเฮานี่อันมีสภากาแฟเด้
แม่น
บ่แม่นมีบ่อนเดียวนี่บ่อยู่อันของอันอยู่อันอัสสะพรเฮานี่สภากาแฟ
เออตัวนี้แหละมันดังนะ
เออนี่แหละบ้านผักขะหญ้าเนี่ยข่อยยังมาทุกเทื่อก็ต้องมากินทุกเทื่อเด้นี่
แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดใหญ่
แม่นเออนี่แหละบ้านผักขะหญ้าเด้อสภากาแฟ
เสาแรงอีก
เสาแรง
เสาแรงอยู่นี่
จุดเว้าพื้นเม <laughs> บ้านผักขะหญ้าเฮาเด้อบ้านนี้เป็นบ้านผู้ไทยเนาะ
แม่น
ผู้ไทยจ้อยบ่
แม่น
ผู้ไทยจ้อยๆเนาะเออผู้ไทยจ้อย
แรงโลมมีแต่เคยนี่นะ
เออ <laughs> คนนอกมืดบ่
คนนอกแล้วคนเคยเด้
มันเคยมาเป็นเคยบ้านนี้ติแสดงว่าบ้านนี้นี่ผู้สาวหลาย ผู้สาวงามบ่ไอ้
เอองาม
เออมีมาเป็นเคยอยู่นี่แหละ
อันนั้นแหละ สำคัญเลยเนาะแต่ว่าบ่งามบ่ได้ดิเจ้าบ่ได้กินข้าวเด้
สาวสาสาวลือและสาวผักขะหญ้าเลย
แม่นบ่สาวสาสาวลือ
แม่นแหละ
โอ้สาวผู้ไทยก็งามอยู่แล้วล่ะเบิ่งแต่เด็กน้อยนั่นหลานๆเด็กน้อยบ้านหนองเดินนี่งามถ่ายไปผู้เฒ่าผู้แก่ก็ว่าโอ้คืองามแต่ว่า เออก็อันนี้แหละมาสภากาแฟ
แม่น
เพิ่น
คันเอาแม่มันพักขยาแล้วขดองกระแพง
ทางมันดีเด้เนาะขะดองอะไรแพงแม่นบ่
แพงเขากระด้าพร้อม
เอา
ทั้งเสเงินทั้งเขาด้า
โอ้เขาว่าอันเยอะเป็นเคยผู้ไทยนี่ต้องทนเสียงจมเสียงด่าบ่ไอ้
แม่นขดองกระแพงอีก
หาเป็นเรือดอก เพราะว่าสาวผู้ไทยด่านี่สาวผู้ไทยมันด่าโมนเนาะ <laughs> โมนอยู่บ่มีด่ามีด่า
เดี๋ยวคันบางเธอกับปลาอะไรพันโทกันก็มี
ปานนั้นน่ะเขาคือว่าสาวผู้ไทยอันผู้ไทยอันด่าโมน
ผู้ไหนยันเมียนั่นถือว่านั่นเมื่อเลย
แม่นบ่แต่อายเป็นอายนี่บ่แม่นผู้ไทยเนาะอายเป็นเขยมาทางเด้อ
คนนอก
คนลาว
มาจากเมืองใดอ้าย
<laughs> และนครไกรสอน
นั่นว่าอยู่ไกรสอนสำเนียงนี่นะครับ
สิมพุ่น
โพนสิมเนาะโพนสิมเมืองเก่า
แม่น
โอ้บรรยากาศบ้านนากุจจาบ้านผักขะหญ้านะครับ โอ้วันนี้ฝนตกนะ กลับแล้วครับ ฝนตกนะฮะอ๋อฝนตกแงะแงะเลย สบายดีเม่เอ้ย <laughs> อ๋อนี่เฮือนงาม มีบ้านเนียที่ อะไรอะ ทางเบตงนะฮะ ใครเป็นผู้อุปถัมภ์เนาะทางเบตงนี้ ฝนตกแบบนี้ไปไหนไม่ได้นะครับ บ้านนี้ลำไยเยอะนะเนี่ยลำไยเต็มเลย แล้วเขาก็เอาลำไยนี้มาวางขายกันนะครับไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะ หมักลำไยนะครับลูกเล็กๆหรอกครับแต่ว่ามันก็มีรสหวานอยู่นะ แต่มันลูกมันเล็กเองนะครับ ยังเหลืออยู่นะฮะเนี่ย แต่ว่ามันเอายากหน่อยได้แบบนี้นะครับ ภาษาลาวว่าต้องบักงามัน ก็คือฟันกิ่งมันนั่นแหละครับ อันนี้อะไรเนี่ย นี่ร้านค้า นี่เนี่ยเขาวางขาย <laughs> วัดบ้านผักขะหย่า นี่นะครับ ลำไย บ้านผู้ไทยนะครับ ก็ อย่างนี้บอกนะครับ ผู้ไทยหรือผู้ไต ก็คือพวกนับถือผีนะครับเอาตามที่แขวงหัวพันนะครับ ต่อให้พูดจาภาษาเดียวกันเนี่ย ถ้าไม่นับถือศาสนาพุทธเขาก็เรียกว่าผู้ไตนะครับ ที่หัวพันเนาะ ส่วนผู้ลาวคือนับถือพุทธนะครับ หมู่บ้านเดียวกันจึงมีทั้งผู้ลาวผู้ไทยผู้ไตนะครับ พอพวกผู้ไต ลงมาอพยพลงมาทางตอนใต้นะครับ คนลาวก็เรียกว่าพวกผู้ไทยนั่นแหละครับจากต่อเต่าเป็นทอทหารนะครับ แล้วพออพยพโยกย้ายมาอยู่เวียงจันทร์ก็อาจจะ เข้ารีดนับถือศาสนาพุทธนะครับ หรือว่าอยู่ภายใต้การปกครองของพวนเมืองพวนนะครับ แต่นั้นถ้าใครไป เที่ยวซำใต้เที่ยวเมืองแสนเราจะเห็นนะ หลายบ้านนะครับที่ มีวัดนะครับ ถ้าบ้านไหนที่มีวัดก็จะเป็นบอกว่าเป็นผู้ลาวนะครับ อันนี้ตามความเข้าใจของผมเลยนะครับจากการเดินทางนะฮะ อยู่เมืองแอดสายน้ำแอดอยู่บ้านเนี้ย ถือว่าบ้านนี้เนี่ยครับ มีวัดไงเราบอกว่าเป็นไทยดำหรือเปล่าโอ้แม่น บ่แม่นไทยดำนะว่า พุ่นบ้านไทยดำบ้านพุ่นนะครับ แต่สำเนียงพูดเหมือนกันเป๊ะเลยครับ แต่เขาบอกว่าเป็นลาว แต่อีกบ้านหนึ่งเขาบอกว่า เขาเป็นไทยดำนะฮะ ก็คือผู้ไตนั่นแหละครับ ไม่มีวัดนะนับถือผี ผมสัมภาษณ์อยู่ 4-5 ที่นะครับ สำหรับผู้ไทยทาง savannakhet เนี่ยสำเนียงฟังจากสำเนียงแล้วมันใกล้ชิดกับพวนนะครับ นั้นผมคิดว่าเขาน่าจะอพยพมาจากเมืองพวนนั่นแหละครับ เชียงขวางนั่นแหละครับแล้วลงมาอยู่ทางเวียงจันทร์ก่อนที่จะอพยพมาอยู่ทาง savannakhet นะครับ เป็นกลุ่มที่น่าจะใกล้ชิดกับทางเจ้ามหาชีวิตนะครับ สัก300 ปีที่ผ่านมาน่าจะตรงกับสมัยพระเจ้าสุริยะวงศาธรรมิกราชนะครับ แล้วก็คนกลุ่มอื่นๆที่ under ก็หันมาพูดผู้ไทยภาษาผู้ไทยมันจึงเป็นภาษากลาง ของคนแถบนี้นะครับ เป็นพากันไปนาแล้วสบายดี <laughs> กลางคันร่มไปนานะฮะ ฝนตกก็จะเละๆหน่อยนะครับ
300,000 บาทนี่นะเนี่ย
อืมเออเฮาเอาไปบัดย่างเบิดแบบว่าเอา ป้าบ่ได้ผ่าบ่บ่ว่ะ
กิน
เอาเลยลืมแล้วก็เมื่อเลยนะ
ขอบคุณ มีน้ำหวานน้ำเนาะ <laughs> กินนี่แหละ กินข้าวปุ้นนะครับอาสพร อาหารเช้า
อืม
กินง่ายๆ
ฮะ อยู่ในก้นหั่นแหล้ว
แวะมากินข้าวเช้านะครับที่ตลาดเมืองอัสสพร ก็สายๆแล้วนะครับ ฝนตกน่าจะทั้งวันครับวันนี้ ดูอาการแล้วนะ